ทำประกันสุขภาพมาก็นาน ถึงเวลาใช้งานจริง ดันเคลมไม่ได้ แต่บอกเลยครับว่าลูกค้าของออโต้ทุกคนนะครับไม่เคยเจอปัญหานี้เลยนะ และเดี๋ยววันนี้ออโต้จะมาบอกเคล็ดลับกันนะว่าทำยังไง
แล้วก็ทุกเคสที่ออโต้ดูแลนะครับผมจะทำตามกระบวนการอย่างละเอียดมากๆเลยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีการตอบคำถามสุขภาพใช่ไหมครับ ก็ให้ลูกค้าเนี่ยแถลงตามจริงเนาะ หลังจากนั้นออโต้ก็จะไปคัดประวัติสุขภาพทั้งหมดของลูกค้าเท่าที่จะหาได้เลยนะครับ ส่งให้บริษัทพิจารณา แล้วก็อาจจะมีบางเคสนะครับ เช่นกรณีพิเศษแบบเคสนี้นะ ที่บริษัทเนี่ยมีการเรียกตรวจสุขภาพกับแพทย์ที่แต่งตั้งของ AIA ด้วยนะครับ
อย่างเคสนี้นะครับลูกค้าอายุแค่ 28 ปีเท่านั้นนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีทุกอย่างเลย แล้วก็ประวัติสุขภาพเนี่ยแทบไม่มีเลย แต่ว่าบริษัทเนี่ยก็ยังเรียกให้ลูกค้านะครับไปตรวจสุขภาพกับแพทย์ที่แต่งตั้งโดย AIA นะครับ อย่างวันนี้นะครับออโต้ก็พาลูกค้ามาตรวจที่นี่เลยนะครับที่โรงพยาบาลเปาโลรังสิตนะ ออโต้ที่ปรึกษาประกันชีวิตจากบริษัท AIA วางแผนการเงินตามเป้าหมายของลูกค้า พร้อมบริการหลังการขายในระยะยาว ช่องทางติดต่อนะครับดูได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะ หลายคนอาจจะคิดว่าแบบเนี้ยมันถือว่าเป็นอุปสรรคในการทำประกันเนาะแต่ออโต้นะครับอยากให้มองมันเป็นข้อดีนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราผ่านกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้ครบถ้วนนะครับแล้วต่อให้ในอนาคตเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่คาดฝันขึ้นมาเนาะก็จะมั่นใจได้ว่าประกันสุขภาพที่ทำกับออโต้ไว้นะครับจะเคลมได้แน่นอนนะ มันจะไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังแน่นอน เพราะว่าบริษัทเนี่ยได้ข้อมูลเราครบถ้วนถูกต้องตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นทำประกันแล้วนะครับ
อย่างเคสนี้นะครับก็จะใช้เวลาทั้งหมดนะครับตั้งแต่เริ่มกระบวนการสมัครจนกว่าจะอนุมัตินะก็ประมาณสัก 1 เดือนโดยประมาณเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับบางโรคบางอาการนะครับยังมีเรื่องของระยะเวลารอคอยอีกนะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 120 วันเลยนะครับก็ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บสมัครปั๊บอนุมัติปุ๊บแล้วจะคุ้มครองครอบคลุมทั้งหมด 100% เลยนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับใครที่คิดว่าประกันสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ อย่ารอช้าครับ ยิ่งเริ่มเร็วสุขภาพดีประวัติสุขภาพน้อย โอกาสอนุมัติก็ง่ายกว่าคนปกติครับ ทักมาปรึกษาออโต้ก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวออโต้ดูแลให้ทุกเคสเลยครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย